สวัสดีครับ ผมวุฒิวงศ์ไพศาลครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำโชว์รูมระยอง Honda Automobile นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักและการทำงานของระบบ Honda Sensing อีก สอง ระบบนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง คือระบบ LKAS ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ แล้วก็ระบบที่ สอง ก็คือ RDM ระบบเตือนและควบคุมรถเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตกับรถ Honda เอช อาร์ วี นะครับ เชิญชมได้เลยครับ เราก็มาอยู่ในรถ เอช อาร์ วี แล้วนะครับ ระบบ LKAS จะมีปุ่มกดเปิดปิดอยู่ที่พวงมาลัยด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปนี้ ส่วนระบบ RDM เปิดปิดจะอยู่ซ้ายมือนะครับ รูปบ้านตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่เมนู เลือกเมนู Safety Support นะครับ แล้วก็เลือกที่ระบบ RDM กด On นะครับ จากนั้นเราก็สามารถใช้งาน สอง ระบบนี้ได้นะครับ ระบบ LKAS และ RDM นะครับ จะเริ่มการทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อความเร็วเกิน เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เส้นที่อยู่ด้านข้างจะเป็นเส้นสีเขียวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้จะเริ่มทำการควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ เมื่อรถจะเป๋ออกนอกเส้นทางเดินรถนะครับ รถจะหักกลับเข้าเลนเองให้อัตโนมัติและมีการเตือนแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเส้นทึบด้านข้างแบบนี้ เมื่อรถออกนอกเส้นทาง หรือจะออกนอกเส้นทางเนี่ยก็จะมีการเตือนเหมือนกัน แล้วก็จะหักกลับเข้าเลนให้เองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นความปลอดภัยของ Honda Sensing นะครับ ส่วนการเปลี่ยนเลน หรือการจะแซงซ้ายหรือแซงขวาเนี่ยก็คือสามารถเปิดไฟเลี้ยวก่อนได้ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีการหน่วงของพวงมาลัย เราจะเปลี่ยนเลนยากนิดนึง เราต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ ถึงจะทำการหักพวงมาลัยเลี้ยวได้ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ในการสาธิตอธิบายวิธีการทำงานของระบบ LKAS และ RDM นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อลูกค้าทุกท่านที่ใช้รถ Honda นะครับ ที่มีระบบ Honda Sensing เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ